สวัสดีครับ โอเค ออกมาแล้วนะครับจากโรงสัปเหร่ออีกรอบหนึ่ง
ยอดมากค่ะ ต้องไปเบิงค่ะ ดีมากค่ะ สนุกมาก โคตรดีเลย
วันนี้ มาดูรอบดึกนะครับที่เมเจอร์รัชโยธิน ต้องเรียกว่าเป็นศุกร์เสาร์ตอนนี้นะครับเมเจอร์รัชโยธินเขาจะมีรอบพิเศษที่เรียกว่ารอบดึกรอบดึกสุดตีหนึ่งเลยครับ กว่าจะเนี่ยหนังออกมาก็ตีสามเลยอ่ะแต่ก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเราอ่ะคนกรุงเทพมันมีคนนอนดึกใช่ไหมมีใครหลายคนที่ชอบนอนดึกๆผมเองอยู่บ้านก็ยังไม่ได้นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยมาดูรอบนี้คือดีอย่างหนึ่งคืออะไรมาดูรอบนี้ก็คือมีที่จอดรถก็เยอะหน่อยเพราะหลายคนก็กลับไปแล้วแต่ในโรงหนังนี่คนเยอะเหมือนกันนะคนเยอะเหมือนกันหรือเพราะเป็นเรื่องสัปเหร่อผมก็ไม่แน่ใจอ่าแต่ก็จะบอกว่านี่แหละตอนนี้มาแรงมากๆสัปเหร่อทะลุหนึ่งร้อยห้าสิบล้านดีไม่ดีไป สองถึงสามร้อย ล้าน เพราะนี่เพิ่งอาทิตย์แรกเองนะสัปเหร่อเพิ่งเข้าอาทิตย์แรกแต่นี่คือมาดูอีกรอบหนึ่งครับมาดูอีกรอบหนึ่งเพื่ออะไรเพื่อที่จะบอกว่า มาเห็นรายละเอียดเพิ่มขึ้นหลังจากที่ผมดูไปอาทิตย์ที่แล้วหลังจากที่รีวิวไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็ไปเก็บรายละเอียดครับคือผมกลับบ้านไปแล้วก็ไปดู Netflix ครับไปดู Netflix ตอนนี้มีอ่าก็คือเป็นอ่า ไทบ้านซีรีส์ก็คือภาคหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็ไทบ้านเดอะซีรีส์เนี่ย สองจุดหนึ่ง แล้วก็ สองจุดสอง ถามว่าทำไมต้องกลับไปดูเพราะความที่รู้สึกว่าสัปเหร่อสนุกมากแล้วก็อยากจะรู้จักตัวละครคือผมเคยดูบ้างแล้วแต่จำอะไรไม่ค่อยได้ อ่าเพราะว่ามันมันด้วยภาษาด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็พอฟังเข้าใจนะแต่ก็อาจจะไม่ได้ทุกคำผมเองก็คนใต้คนสุราษฎร์อย่างที่เคยบอกไปในคลิปรีวิวสัปเหร่อครั้งที่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพอกลับไปดูนะครับผมกลับไปดูก็เลยทำให้รู้จักตัวละครมากขึ้นแล้วยิ่งกลับมาย้อนดูสัปเหร่ออีกรอบนึงสนุกมากขึ้นครับพอรู้จักตัวละครมากขึ้นเข้าใจบริบทบอกมาตั้งแต่ อ่าโอ้โหต้องเรียกว่าบอกมาตั้งแต่ภาคแรกแล้วตั้งแต่ก่อนแล้วว่าเนี่ยมีการคบกันมีการรักกันแล้วมีการไปแต่งงานมีการเสียจงเสียใจมีหลายสิ่งหลายอย่างเลย ผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้ถ้าใครทราบช่วยบอกทีหรือว่าผมเชื่อได้นะครับว่าคลิปนี้มีโอกาสมีโอกาสนะที่ทีมงานนะครับหรือว่า ทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นดารานะครับหรือว่าผู้กำกับทีมงานทั้งหลายผมว่าเชื่อได้ว่ามีโอกาสได้ดูเพราะผม ต้องปลื้มมากๆนะครับเพราะว่าอย่างข่าวคลิปก่อนเนี่ยก็มีพูดถึงพี่ศักดิ์ใช่ไหมครับที่เป็นสัปเหร่อเนี่ยสัปเหร่ออ่ะพ่อของเจิดเนี่ยก็ต้องเรียกว่าคือมีเข้ามาทักทายวนเวียนอยู่ในเพจบ่นบ้าของเราอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อได้ก็หวังว่านะครับจะได้ดูและมาให้คำตอบผมนิดนึงนะหรือว่าคนอื่นก็ได้ที่ใครที่ทราบคำตอบ ในเรื่องนี้เนี่ยอยากจะให้มาแบบมาบอกกันนิดนึงบอกด้วยว่าบทเน้นหนักไปแต่ละคน นั่นแหละครับเลยทำให้เราเข้าใจหรือรู้จักลึกๆมากขึ้น เมื่อคลิปก่อนนี้ผมพูดแต่รักหนูไหมเพราะว่าเรื่องนั้นคือผมก็ดูไปสองสามรอบเพราะชอบอ่าแต่เรื่องของไทบ้านเดอะซีรีส์พอไปดูก่อนหน้านี้เนี่ย คือ พอเราไม่ได้อินไม่ได้รู้จักเนี่ยก็เลยแบบดูผ่านๆแค่พอจำเนื้อเรื่องได้บ้างแต่พอมาดูสัปเหร่อเริ่มจำหน้าตัวละครได้ แล้วก็กลับไปดูนะครับผมมันเลยยิ่งทำให้นะครับตัวละครจ่าลอดนี่โอ้โหจ่าลอดภาคก่อนๆนี่เด่นมากๆอ่าจ่าลอดหรือว่าไม่ว่าจะเป็นป๋องนะครับผมอ่าเรียกว่านักธุรกิจป๋องไหมอ่านี่ก็คือภาคนี้ก็มาบวชใช่ไหมอ่ามันก็เลยทำให้เรารู้สึกรู้จักตัวละครมากขึ้นก็อินมากขึ้น ในส่วนของสัปเหร่อผมเชื่อได้ว่าวันนี้ คงไม่ต้องบอกสรรพคุณมากแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าเมื่อไหร่คุณจะไปดูแค่นั้นเองเหตุผลเพราะอะไรเพื่อว่าเพราะตอนนี้โอ้โหรอบในโรงหนังเมเจอร์นะครับมีเยอะมากมีแบบเต็มเต็มเลยมีแบบให้คุณได้เลือกดูเลย เพราะนี่เพิ่งเข้าอาทิตย์แรกและรายได้ทะลุโอ้โห ไปนู่นเลยครับผมจะถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านอยู่แล้วถือว่าเป็นหนังไทย ที่ ครบร้อยล้านเนี่ยได้เร็วมากๆนะใช้เวลาแค่ ห้าหก วันแค่นั้นเอง แล้วหลังจากนี้เนี่ยเรามาดูกันว่าสัปเหร่อรายได้จะไปขนาดไหนสำหรับผมสำหรับผมนะ ผมไม่รู้ว่าคนอื่นคิดเหมือนกันว่าสำหรับผมนี่คือ end game ของจักรวาลไทบ้านเลย อาจจะไม่ใช่ end game ซะทีเดียวอาจจะเป็น Infinity War ก็ได้เหตุผลเพราะอะไรครับทำให้เรารู้จักตัวละครมาพอสมควรละ แต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนแล้วเนื้อเรื่องต่อกันนะ แต่ถามผมว่าคุณมาดูสัปเหร่อแล้วคุณยังไม่เคยดูเรื่องอื่นคุณก็ดูรู้เรื่องแต่ถ้าเกิดคุณได้ดูเรื่องก่อนๆมายิ่งสนุกมากขึ้น แล้วเนื้อเรื่องเนี่ยมันมีการผูกแล้วก็โยงแล้วก็ต่อ อ่ะส่วนเมื่อกี้ที่ผมถามคำถามนะครับที่บอกว่าถ้าใครตอบได้ช่วยตอบหน่อยก็คือ ตกลงนี่คือเขียนเนื้อเรื่องมาหมดแล้วหรือเปล่า เพราะมันต่อและเชื่อมโยงกันดีมากๆอ่าอาจจะมีแบบ continue บางอย่าง continue อ่าเขาเรียก continue บางอย่างอาจจะไม่เป๊ะอ่าอาจจะไม่เป๊ะเหตุผลเพราะว่า เพราะว่าถ่ายทำกันกันก็เป็นทิ้งช่วงเวลาแล้วก็อาจจะต้องรอดูบางสิ่งอย่างและบางอย่างมันมีอาการเปลี่ยนแปลงบ้าง แต่ถ้าถามผมนะในเรื่องของ ไทบ้านเดอะซีรีส์นะตั้งแต่ภาคหนึ่ง สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง และสัปเหร่อมันเชื่อมโยงกันมาหมดเลยนะ แล้วสัปเหร่อทำได้ดีมากก็คือเหมือนกับว่าไปจับเอาทุกอย่างมารวมแล้วก็มาสรุป แล้วก็มาบอกให้มันจบไปแต่ละคนแต่ละเรื่องแต่ละอย่าง มันมีบทสรุปไปแล้วอะไรเงี้ย ทุกตัวละครมีการเติบโตขึ้นมีการพัฒนาขึ้น แล้วก็ต้องเรียกว่า มันยิ่งทำให้เราเห็นนะช่วงเวลาการผมยาวของตัวละครอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า ตัวละครแต่ละคนที่ มีแบบเหมือนเป็น cameo กับมาโผล่ในสัปเหร่อ ผมต้องบอกได้นี่นี่คือสิ่งที่ทำให้คนดูสัปเหร่อ happy มีความฮา มีความก็เรื่องของการที่บอกชื่นชมทีมงานเพราะว่ามีการโปรโมทมีการลงพื้นที่มีการไปออกตามต่างจังหวัดต่างๆเนี่ย โอ้โหไปช่วยโปรโมทเต็มที่มันเลยทำให้บรรยากาศการไปดูหนังในโรงหนังเนี่ยมันคึกคักมากขึ้น การที่แบบว่าไปแล้วก็มีดาราไปโปรโมทแบบ ใกล้ชิดแบบที่เขาเรียกว่าโอ้โหเป็นกันเองมากไม่ได้แบบว่าโอ้โหมาเป็นดาราใหญ่แล้วมีคนกันมีอะไรไม่ใช่ครับทีมสัปเหร่อนะครับหรือทีมงานไทบ้านเนี่ยต้องบอกเลยว่าทุกคนเป็นกันเองมาก พูดไปแล้วยังเสียดายมากๆเลยนะครับวันนั้นที่ไม่ได้ไปดูตั้งแต่รอบสื่อ ด้วยเหตุการณ์อย่างที่ก็ขอความแสดงความเสียใจนะครับอ่าวันนี้ก็คงดำเนินอ่าไปถึงไหนแล้วล่ะนะในเรื่องของคดีเรื่องของอะไรแต่วันนั้นมันเป็นเหตุวันที่เป็นเหตุการณ์พอดีแล้วก็ฝนตกหนักอีกแล้วก็อะไรสิ่งหลายอย่าง มันเลยทำให้ โอ้โหไปไม่ไหวจริงๆอ่าไปไม่ไหวจริงๆเพราะผมอยู่ลาดพร้าวตั้งต้นไปนี่ก็คือโอ้โห รถติดเอ่ยอะไรเอ่ยก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้ดูแต่ก็หลังจากนั้นนะครับอีกพอหนังเข้าพออีกวันหนึ่งผมก็ไปดูเลยแล้วก็ได้รีวิวไปครั้งที่แล้วแต่วันนี้มาซ้ำเหตุผลเพราะว่าคราวที่แล้วก็เสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องขออภัยทุกคนด้วยครับด้วยด้วยไมค์ด้วยจังหวะด้วยก็กลายเป็นว่าครั้งนี้มาตอกย้ำแล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสมาดูหนังรอบดึก มาดูหนังรอบดึกที่เมเจอร์ เพราะว่าแต่ละวันนี้ตอนนี้ก็ดูหนังก็แทบทุกวันเลยนะทั้ง Netflix ทั้ง มาดูที่โรงหนัง กลายเป็นว่าอะไรครับแต่มีความรู้สึกว่าสัปเหร่อควรซ้ำ ก็เลยกลายเป็นว่าหาเวลา และรัชโยธินเนี่ยเขาเปิดแบบศุกร์เสาร์ได้ยินแบบโฆษณามานะครับศุกร์เสาร์นี่ก็คือมีรอบดึกมากกลายเป็นว่าอะไรครับก็กลายเป็นว่าพอดูแล้วโอ้โหสัปเหร่อด้วยจริงๆไม่ใช่เฉพาะสัปเหร่อนะมีอีกหลายเรื่องนะครับวันนี้ก็ยังเข้าอยู่ก็ของแขกก็มีนะครับยังมีเรื่องอื่นๆนะครับ อ่านักรบมนตาก็ยังมีรอบเที่ยงคืนเที่ยงคืนสิบนาทีอย่างเงี้ยครับผมอ่าถือว่าอะไรถือว่า เป็น เป็นความสุขของคนนอนดึกอีกอีกกลุ่มหนึ่งแล้วกันและส่วนตัวอย่างที่บอกไปตอนต้นว่า กลายเป็นขับรถมาแป๊บเดียวเองรถไม่ติดสองก็คือที่จอดรถเหลือเฟือเลยคราวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเป็นคนนอนดึกใครยังไม่นอนอยู่แล้วก็ลองแวะมานะครับที่เมเจอร์รัชโยธินและนี่วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยแหมผมมาตอนแรกก็กะว่าตอนตอนอ่าตอนที่มาเนี่ยกะว่าจะมาให้ทันนะครับผมของอ่ารอบของ IMAX Laser IMAX with Laser เนี่ยที่เนี่ยมาใหม่แล้วก็เพิ่งวันนี้วันแรกนะครับก็ปรับปรุงกันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวต้อง test สักหน่อยอ่ะเพราะว่าใกล้บ้าน IMAX with Laser ก็มีเรื่องตอนนี้อาทิตย์นี้ก็คือเป็น Taylor Swift โอ้ถ้าดูนี่คุ้มเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าที่ผมดูมาไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดก็คือหนึ่งร้อยหกสิบแปดนาที เกือบสามชั่วโมงนะครับโอ้โหไปดูกันแบบดูคอนเสิร์ตกันยาวๆเลยผมก็ไม่เคยมีประสบการณ์ดูคอนเสิร์ตในโรงหนังเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวอาจจะนี่แหละลอง ย้อนกลับมานิดนึงนะครับก็คือเรื่องสัปเหร่อก็ขอให้นะครับประสบความสำเร็จมากขึ้นมากขึ้นเพราะหนังเยี่ยมพอและก็ดีพอที่จะ เชียร์เต็มที่ขนาดนี้และเป็นหนังไทยที่ องค์ประกอบหลายๆองค์ประกอบครบนะครับความรู้สึกความสุขความฮาความแบบน่ากลัวอะไรเงี้ยครบ แต่ก็มีนิดนึงนะครับมีนิดนึงอันนี้อันนี้ลองไปดูแล้วก็ อาจจะลองหาคำตอบนะครับหาคำตอบว่าเอ๊ะผีใบข้าวเนี่ย มีเหตุผลทำไมต้องโผล่ตรงนั้นกับตรงนี้ทำไมตรงนั้นไม่โผล่ทำไมตรงนี้ถึงโผล่คือเรื่องของการปรากฏตัวของใบข้าวนี่อันนี้ผมสงสัยนะแต่ก็ไม่อยากสปอยนะอ่าก็ใครไปดูแล้วลองมาคุยคอมเมนต์ดูผมเชื่อได้ว่าคลิปนี้ลงไปแล้วหนังเข้าไปเป็นอาทิตย์แล้ว ก็น่าจะมีคนดูแล้วพอสมควรส่วนใครที่อ่ายังไม่ได้ดูนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูก็ฝ้าวดูเด้อ <laughs> ก็รีบไปดูกันนะครับผมว่าว่าหนังที่แบบหนังไทยที่มีกระแสขนาดนี้เนี่ยไม่ได้มีกันบ่อยๆ ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับสัปเหร่อหรือใครอยากจะทำการบ้านแบบผมนะครับอยากมีความรู้สึกอินมากขึ้นก็ลองไปดูได้นะครับใน Netflix ตอนนี้มีให้ดูนะครับก็คือมี สามเรื่องนะมีสามเรื่องก็จะรู้จัก เออเออแต่แต่ไม่แน่ใจเพราะว่าผมดู Netflix แล้วก็แบบหนังที่คล้ายกันนะแต่ถ้าเกิดไม่ไม่อยากให้พลาดนะลองไปเสิร์ชดูคำว่ารักหนูไหมด้วยเรื่องนั้นก็ไม่ธรรมดาเรื่องนั้นก็สนุกเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากนะครับผลงานของไทบ้านเดอะซีรีส์ผมเชื่อได้ว่าหลังจากนี้ผมเองก็จะเป็นแฟนเป็น เอฟ ซี ของไทบ้านเดอะซีรีส์ไปตลอดไปอีกยาวเลยครับชอบมากๆโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะจบก่อนที่จะลาไปนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์อ่าถ้าชอบนี่ช่วยแชร์ให้ด้วยนิดหนึ่งก็ยิ่งดีหรือกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเพื่ออะไรเพื่อที่จะได้ให้กำลังใจกันนะครับมาพูดคุยกันและได้ดูหนังเรื่องไหนลองมาดูลองมาฟังดูว่าเอ๊ะตกลงความรู้สึกเหมือนกันไหมความรู้สึกแบบ หนังที่ดูออกมาเป็นเหมือนอย่างที่อ่าเราได้ดูไหมอ่าเผื่อเราจะได้ดูหนังตรงกันหรือเปล่าสำหรับส่วนตัวผมอะผมฟังช่องเมื่อก่อนนะครับก่อนที่ผมจะมาทำช่อง YouTube เนี่ยผมฟังพี่จีนมาบ่อย พี่จีนวีไฟเดอร์เนี่ยครับแกบอกอยู่คำหนึ่งแล้วผมก็เป็นคนแบบนั้นด้วยก็คือ ดูหนังเรื่องอะไรก็สนุกไปหมดเลยอ่ามันก็มีบ้างแหละที่ไม่สนุกแต่ส่วนใหญ่ผมจะดูแล้วสนุกมีความสุขกับดูหนังเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนโชคดีคนหนึ่งอย่างที่พี่จีนเขาว่า สำหรับคลิปนี้ก็คงลาไปเพียงเท่านี้ก่อนโอเคนะครับบ๊ายบาย
อีหลี
ม่วนอีหลีค่ะ
สนุกมันฮา
ยอดมากค่ะ ต้องไปเบิงค่ะ ดีมากค่ะ สนุกมากโคตรดีเลย
สุดๆเลย ฝากพี่น้องนะครับ มาเบิ่งหนังกันหลาย ๆ ครับ หนังบ้านเฮาอีสานบ้านเฮาครับ มีครบรสเลยครับ ทั้งสุขเศร้าเหงารักตลกเนาะ คุ้มค่าบัตรแน่นอนครับ